สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปฝันวันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะ ตัวเลขในฝันเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สำหรับฝันแรกในคลิปนี้ เป็นฝันของหญิงสาวค่ะ ฝันว่าลุงข้างบ้านตะโกนบอกเลขว่าเลขออกแล้วนะ บนออก 662 ล่างออก 36 เธอยังบอกเลยว่าหวยออกแล้วเพิ่งจะมาบอก อันนี้เป็นฝันต้นงวดเลยนะคะ หลังจากวันหวยออกแล้ว1วัน งวดนี้เลขอาจจะกลับหัวมาก็ได้ อาจจะเป็น 92 หรือ 39 ก็เป็นได้ค่ะ ลองนำไปเทียบกับเลขฝันอื่นๆดูนะคะ ฝันที่2ค่ะ ผู้หญิงฝันว่าได้นั่งรถหลวงปู่สวง ในฝันเห็นป้ายทะเบียนรถเป็นป้ายแดง เลขทะเบียน 1859 รถคันนี้ในความเป็นจริงแล้วเป็นรถกระบะของหลวงปู่จริงๆนะคะ ป้ายขาวปกติ แต่ว่าในฝันเห็นเป็นป้ายสีแดง รถคันนี้จอดอยู่ที่วัดไพรพัฒนาค่ะ ผู้ฝันเล่าว่าพอขึ้นไปนั่งบนรถแล้ว เสียงแตรรถก็ดังลั่นเลยนะคะ ดังจนตื่นเลยค่ะ ฝันที่3ค่ะเป็นฝันของแม่หญิง แม่หญิงเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญทำให้เป็นคนฝันค่อนข้างแม่นค่ะ งวดนี้แม่หญิงฝันว่าได้ไปทำบุญที่วัดเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็ไปเห็นตัวเลขเขียนอยู่ที่เก้าอี้ ก็ถามทุกคนที่นั่นว่ามีใครมาเขียนเลขเอาไว้หรือเปล่า แต่ในฝันไม่มีใครเขียนค่ะ แล้วก็ไม่มีใครเห็นตัวเลขที่แม่หญิงเห็นด้วย ตัวเลขที่เห็นบนเก้าอี้ก็คือ 2 3 4 7 9 แล้วก็ 85 ค่ะ ฝันที่ 4 นะคะ เป็นฝันของผู้ชาย ฝันว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ในฝันก็มีคนตะโกนบอกว่าช่วยด้วยคนจะออกลูก ก็เลยแวะเข้าไปดู ในฝันไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะแถวนั้นไม่มีใครมีรถพาไปส่งโรงพยาบาลเลย เขาก็เลยพาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์พาไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ พอไปถึงหน้าโรงพยาบาลค่ะ คนท้องก็บอกว่าอั้นไม่อยู่แล้ว ก็เลยออกลูกบนรถเลย ทะเบียนรถก็คือ 5397 ค่ะ ฝันที่ 5 ค่ะ เป็นฝันของหญิงสาวฝันแม่น งวดที่แล้วเจ้าที่ชี้ให้ดูตัวเลขที่ฝาบ้านหรือว่าผนังบ้านนะคะ 037 เลขออกล่าง 37 ตรงๆค่ะ งวดนี้เธอฝันอีกแล้ว ฝันว่าได้ยินเป็นเสียงผู้ชายพูดในฝันนะคะ ผู้ฝันบอกว่าก็คงจะเป็นเจ้าที่คนเดิมนะคะ เสียงบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ให้ลองมองดูที่เสาบ้านดูแล้วจะเห็น ผู้ฝันก็มองดูที่เสากลางบ้านในฝันนะคะ มองก็เห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเป็น 741 ค่ะ ฝันที่ 6 ค่ะ เป็นหญิงสาวฝัน ฝันว่าได้ขับรถ แต่ว่าในชีวิตจริงนั้นไม่มีรถขับนะคะ มีแต่มอเตอร์ไซค์ ในฝันนะคะไม่รู้ว่าขับรถใครค่ะ ก็นั่งไปกับพ่อและพี่สาว ตอนแรกพี่สาวขับ แต่มาสักพักไม่รู้พี่สาวหายไปไหน พ่อก็เลยบอกให้เธอไปขับแทน ทั้งที่รู้ว่าเธอขับรถไม่เป็น พอขึ้นไปขับก็พุ่งชนกำแพง ในฝันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ ตัวพ่อเองก็เจ็บเล็กๆน้อยๆ เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ฝันก็คือเลข 3517 ค่ะ ฝันที่ 7 นะคะ ฝันว่าขับรถตกน้ำ เป็นความฝันของผู้ชาย ในฝันได้ขับรถตกน้ำ แล้วรถก็เริ่มจมลงไปเรื่อยๆ ก็กำลังหาทางหนีออกมา แต่ก็ยังออกไม่ได้นะคะ สะดุ้งตื่นซะก่อน ทะเบียนรถที่ฝันถึงก็คือ 9329 ฝันที่ 8 ค่ะ เป็นฝันของคุณยายท่านหนึ่ง ฝันว่าโทรศัพท์มือถือเปียกน้ำ ก็เลยเอาเครื่องไปจุ่มล้างในน้ำ ในฝันแกยังคิดเลยว่า หรือว่าเลขจะออกเกี่ยวกับโทรศัพท์ ท้ายเบอร์โทรของคุณยายก็คือ 694 ค่ะ ฝันที่ 9 นะคะ เป็นฝันคุณป้าท่านหนึ่ง คุณป้าฝันว่ามีผู้ชายแก่ๆมาหาที่บ้าน มาถามหาว่าที่บ้านมีรถไหม จะจ้างรถไปขนศพ ป้าก็เลยถามกลับไปว่าศพใคร ชายคนนั้นก็บอกว่าเป็นศพของลูกชายแกเอง ตายมาหลายวันแล้ว แต่ไม่มีรถมาขน ป้าแกสงสารก็เลยเอารถไปขนศพ พาไปโรงพยาบาลให้ ในฝันยังไม่ได้ค่าจ้างค่ะ ตื่นซะก่อน ทะเบียนรถคือ 5907 ฝันที่ 10 เป็นฝันของชายหนุ่มค่ะ ฝันถึงผีสาวผมยาวมาเขียนเลขให้ ผีตนนี้ผู้ฝันเล่าว่าเคยฝันถึงนานมาแล้ว แล้วก็เคยให้เลขถูกมาแล้วด้วยค่ะ เมื่อก่อนฝันถึงบ่อย ช่วงหลังไม่ได้ฝันถึงมาร่วมปีแล้ว ยังคิดว่าเธอไปเกิดแล้วเลย ล่าสุดฝันถึงนะคะ รอบนี้เธอบอกว่าจะคอยตามติดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เขียนเลขใส่ผนังบ้านให้ค่ะ เป็นเลข 421 แล้วก็ 07 ลองนำไปพิจารณาเสี่ยงโชคดูนะคะ ถ้าไม่มางวดนี้ตามต่อสัก 2-3 งวดไม่น่าพลาดค่ะ เพราะว่าผู้ฝันเขายืนยันว่าที่ผ่านมาเธอให้ถูกจริงๆ แถมความฝันจากเพจหวยนะคะ มีคนลงโพสต์เอาไว้ว่า ฝันว่าบ้านตัวเองถูกไฟไหม้ บ้านเลขที่ที่ฝันก็คือ 172 ค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ